ดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องขับเคลื่อนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สิน ผมมีข้อเสนอนะครับ 5 มาตรการด้วยกัน มาตรการที่ 1 ครับ รัฐนั้นต้องออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ถ้าเปรียบเป็นการรักษาต้องไม่ใช่แบบหยอดน้ำข้าวต้ม หรือให้น้ำเกลือหมด 1 ขวด 2 ขวดแล้วกลับบ้าน ต้องเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ นั่นก็คือโครงการดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งถือว่ามาได้ถูกที่ถูกเวลามาแก้ปัญหาในเวลาที่ใช่ โครงการนี้ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยนะครับจะเป็นมิติทั้งการเพิ่มทุนให้กับพี่น้องประชาชน ในมิติของการกระตุ้นการลงทุนให้กับพี่น้องประชาชน ถ้า 16 ปีขึ้นไปจะได้รับคนละ 10,000 บาท แต่ถ้าคิดแบบ 10,000 ต่อ 1 คนเนี่ยนะครับอาจไม่ใช่เรื่องที่ต้องตกใจ แต่ถ้าคิดว่าในครัวเรือนของท่านสมาชิกในบ้านท่านมี 4 คน 40,000 5 คน 50,000 นี่เรื่องใหญ่นะครับ ดังนั้นโครงการดิจิตอลวอลเล็ตหรือเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลนี้ มีคำกล่าวว่าน้ำที่อุ้มเรือได้เช่นไร น้ำก็สามารถคว่ำเรือได้เช่นนั้น ผมไม่อยากให้เกิดบรรยากาศแบบนั้น สวนทางกับความต้องการและการรอคอยของพี่น้องประชาชน ทุกภาคส่วนต้องร่วมด้วยช่วยกันว่าจะผลักดันโครงการนี้ให้เกิดอย่างไรบนพื้นฐานของกรอบวินัยการเงินการคลัง ห่วงใยได้ตั้งข้อสังเกตได้ครับ แต่ต้องยึดประโยชน์ว่าสุดท้าย ถ้าเอาประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้ง ผมว่าโครงการนี้ต้องเกิดครับ มาตรการที่2ครับรัฐบาลต้องเดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชน ต้องลดสัดส่วนหนี้ครัวเรือน โดยเฉพาะปัญหาหนี้สินของประชาชนรายย่อย มาตรการที่3ครับการพักหนี้เท่ากับการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร นโยบายของรัฐบาลครับพักชำระหนี้เกษตรกร 3 ปี ก็เป็นหนึ่งในเรือธงที่รัฐบาลชุดนี้พยายามเดินหน้า มีการขยายไปพักหนี้ในกลุ่ม SME และจะขยายไปกลุ่มวิชาชีพอื่นๆ ย้ำนะครับว่ามาตรการพักหนี้ต้องทำพร้อมรักษาและยึดมั่นในกรอบวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด 4 ครับต้องให้ความรู้ทางการเงิน ส่งเสริมวินัยการออมให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเคร่งครัด 5 ต้องพัฒนาทุนมนุษย์ ส่งเสริมการออม เสริมศักยภาพการแข่งขันของคนไทย ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อทำให้การลงทุนของไทยเข้มแข็ง เพื่อรองรับการขยายงานตามนโยบายของรัฐบาลท่านประธานครับการเป็นหนี้ไม่ได้น่ากลัวเลยครับตราบเท่าที่เรามีศักยภาพในการใช้หนี้มีเงิน10 บาทในกระเป๋าครับไม่กล้าพาเพื่อนไปกินก๋วยเตี๋ยวครับแต่ถ้ามี50 บาทมีศักยภาพเรากล้าและมีความเชื่อมั่น ผมเชื่อว่ารัฐบาลนี้ต้องถือธงนำและขอรับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนในการเสริมสร้างศักยภาพของคนไทยให้แก้ปัญหาหนี้ได้อย่างยั่งยืน ปัญหาหนี้ของประชาชนควรต้องจบในรุ่นเราขอบพระคุณครับ